สวัสดีครับ ผมมนชัยคมในฝัก คลิปนี้ อาจจะมารีวิวงาน ที่ ทำเสร็จแล้ว นะครับ และก็พร้อมที่จะส่งให้กับลูกค้า นะครับ เป็นงานในชุดของ เดือนสิงหาคม นะครับ เริ่มทำตั้งแต่ต้นเดือน นับก็เสร็จกลางเดือนพอดี นะครับ มีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ มี 3 เล่มนะครับ แล้วก็แท่นตั้งโชว์อีก 2 แท่น 2 อัน นะครับ ก็เป็นการรีวิวให้กับ ลูกค้านะครับ เจ้าของชิ้นงานได้ชมไปด้วย นะครับ แล้วก็ให้ FC นะครับที่ติดตาม ชม ช่องมนชัยคมในฝัก นะครับ รวมไปถึง พี่น้องช่าง นะครับ ด้วยกันที่ ติดตามผลงานของช่างอยู่นะครับ เพื่อ ได้เกร็ดความรู้ บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าดูตัวอย่างไว้ เป็นแนวทางของตัวเองได้ นะครับ ก็ช่างก็จะไล่ไปทีอะไรชิ้นงานเลยนะครับ เล่มแรกนะครับ เป็นมีดแล่มหาชน นะครับ เล่มนี้เป็นมีดแล่มหาชน นะครับ เป็นของหลวงพ่อที่อยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ท่านก็รับ งานไป 2-3 ชิ้นแล้วนะครับ ก็ สั่งเพิ่ม นะครับ เป็นมีดแล่มหาชน นะครับ ตัวด้ามตัวปลอกนะครับ ก็เป็น ไม้พยุง นะครับ เป็นไม้พยุงที่สีและก็ลายแปลก นะครับ ไม่ สีนี้ไม่เคยผ่านตามาก่อนเลย นะครับ สีและลายแบบนี้ไม่เคยผ่านตามาก่อนเลย นะครับ ก็จะเป็นลักษณะพยุงดำ นะครับ แต่ติดลายในตัว นะครับ ช่างก็เลยไม่ได้แกะลาย checker นะครับ ปกติช่างจะแกะลาย checker ส่วนบนนี้ นะครับ ทางล่างนี้จะไม่ค่อยได้แกะเท่าไหร่ นะครับ บางครั้งก็แกะทั้งฝักเลยบ้างอะไรบ้าง นะครับ อันนี้ส่วนบนของตัวปลอกตัวฝักเรา ก็เลยไม่ได้แกะลาย checker แบบนี้นะครับ เพราะว่าเราเสียดาย นะครับ เสียดายลายของไม้ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ด้านบน นะครับ ช่วงด้านล่างช่วงนี้ ก็ ไม่ค่อยมีลายนะครับ ไม่ค่อยมีลายคือลายไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เลยแกะเฉพาะช่วงล่างนะครับ แล้วก็ ฝังหมุดปลอดสนิมนะครับ ตามแนวของปลอก นะครับ ปลอกคอเป็น พระรามแผงสอนนะครับปลอกคอเป็นพระรามแผงสอน นะครับ ตัวด้ามนะครับก็เป็น ไม้พยุงเหมือนกันนะครับแกะลาย checker แต่เป็นพยุงดำไฟนะครับจะติดไฟนิดๆนะครับในช่วงตรงนี้ นะครับอย่างตัวปลอกก็เหมือนกันนะครับก็มีติดไฟ คือหมายความว่าสีแดงเนี่ยคำว่าไฟก็คือสีแดงนะครับเขาเรียกกระดำไฟ นะครับก็จะมีสีแดงติดอยู่นิดนึงตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลาย อีกแนวหนึ่งไปเลย นะครับ ตัวด้ามก็เป็นพยุงดำไฟเหมือนกันนะครับแต่เป็นไม้คนละชิ้นนะครับคนละต้น นะครับแต่ก็คัดมาให้ใกล้เคียงกันมากที่สุด นะครับ มีการแกะลาย checker กันลื่นนะครับที่ด้ามนะครับทั้งสองข้าง นะครับแล้วก็ฝังลวดทองแดง นะครับ ต่อท้ายด้าม นะครับต่อท้ายด้ามต่อด้วยไม้มงคล2ชนิดนะครับเป็น ตรงสีขาวนี่คือ แผ่นอะคริลิกนะครับแล้วก็ เป็นไม้ขนุน นะครับอันนี้เป็นไม้ขนุน เรียกว่าขนุนตายพายนะครับที่ยืนต้นตายนะครับ เหลือแต่แก่น นะครับก็ นำมาประกอบเป็น ไม้มงคล นะครับต่อท้ายด้าม นะครับส่วน อันนี้นะครับเป็นไม้มะขามนะครับเป็นแก่นมะขาม นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไม้จันทน์ นะครับปิดท้ายด้วยไม้จันทน์แล้วก็ ฝังเหรียญครุฑปี17ที่ท้ายด้ามด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของใบมีดกันนะครับ ตามสไตล์ของเราอย่างที่เคยบอกนะครับมีดเราจะ ไม่หลุดง่ายนะครับไม่หลุดง่าย นะครับสังเกตดูพี่น้องช่างสังเกตดูได้เลยนะครับเรามีเทคนิคและวิธีการทำ แนะนำไว้ในคลิปแล้ว นะครับแล้วก็ภาพรวมนะครับฝักกับด้ามนะครับที่ผมเคยบอกว่าต้องให้มันรับกันก็หมายถึงว่าความ smooth ความพอดี นะครับ โค้งนะครับมารับกับด้ามตรงนี้นะครับมันจะเป็น แนวที่ตรงกัน นะครับ ส่วน ด้านล่างของฝักกับปลอกนะครับมันก็จะดู smooth กลมกลืนกันแบบนี้ นะครับ ส่วนวิธีการเอาออกนะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับช่างทำตัวสำหรับดัน ไว้รองนิ้วดันตรงนี้นะครับการเจ็บนะครับถ้าเราไม่ slope แบบนี้มันเป็นขอบโค้งๆเฉยๆเราดันไปมันก็จะทำให้เจ็บมือได้เจ็บนิ้วได้นะครับ แต่ถ้าเรา เอาปาดไว้แบบนี้นะครับมันก็จะ รับนิ้วมือพอดีมันก็จะไม่เจ็บนะครับ ดันไปเบาๆครับไม่ต้องดันแรง นะครับ นิดเดียวนะครับ ใบมีดเป็นใบมีด มหาชนนะครับเขาเรียกว่ามีดแล่มหาชน นะครับภายใต้แบรนด์ของมหาชน นะครับช่างก็ทำแบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะครับมีดแล่ทำมานานแล้ว หลายปีแล้วขนาดความยาว 6.5 นิ้ว นะครับเป็นเหล็ก 420J ต้านสนิมนะครับเป็น 420J2 นะครับเป็นเหล็กที่ต้านสนิม นะครับโอกาสที่จะเป็นสนิมยาก นะครับ ปลอกคอดูชัดนะครับด้าน ล่างนี้จะเป็นลายไทย นะครับเป็นดอกพิกุลเล็กแล้วก็ ส่วนด้านบนจะเป็นพระรามแผงสอน นะครับก็จะประมาณนี้ แล้วอยากจะให้ FC ได้สังเกตนะครับตรงจุดด้านหลังด้านสันบนด้านบนนะครับกับตัวด้าม นะครับจะต้องเสมอรับกันแบบนี้นะครับ งานชิ้นงานมันถึงจะออกมาดู balance กัน นะครับ ช่างก็จะทำอยู่ประมาณนี้ นะครับอันนี้คือชิ้นแรกนะครับ ชิ้น นี้นะครับชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นมีดเหน็บ นะครับเป็นมีดเหน็บในทรงของสุโขทัย นะครับเดี๋ยวเราดูรายละเอียดภายนอกกันก่อน นะครับตัวปลอกตัวฝักเป็นไม้มะเกลือ นะครับเป็นเกล็ดมะเกลือ นะครับ ส่วนตัวด้ามก็เป็นไม้พยุงดำ นะครับ เป็นไม้พยุงดำนะครับก็มีการยกซุ้ม นะครับแล้วก็แกะลาย checker ทั้งฝัก นะครับเป็นการแกะลายแบบเว้นระยะ นะครับแบบมีช่องไฟนะครับก็จะเห็นมิติของลายออกมาอีกชั้นหนึ่ง นะครับไม่เหมือนกับ แกะแล้ว ใช้เบอร์เดียวแล้วก็ ไม่มีเว้นระยะก็จะไม่ออกมาแบบนี้จะออกมาคนละแนวนะครับไม่เว้นระยะก็คือจะเป็นแบบนี้ นะครับสังเกตดูได้นะครับสังเกตลายของเม็ด ลายที่เราแกะออกมาแล้ว นะครับอันนี้ก็คือไม่ได้เว้นระยะนะครับ พอมาเว้นระยะปุ๊บมันก็จะมีมิติขึ้นมาอีก นะครับ สังเกตจากด้ามนี้ก็ได้นะครับด้ามก็ไม่ได้เว้นระยะ ปลอกคอเป็นปลอกคอหล่อทองเหลืองนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับท้าวเวสสุวรรณ นะครับส่วนตัวด้ามก็ต่อท้ายอีกเหมือนกันนะครับมีการฝังลวดทองแดงแกะลาย checker กันลื่น นะครับแล้วก็ต่อท้ายด้ามด้วยไม้มงคลอีกเช่นกัน นะครับตัวนี้จะ สีขาวจะเป็นไม้จันทร์นะครับ ช่วงนี้อันนี้จะเป็นไม้จันทร์นะครับ แล้วก็เป็นไม้ ขนุนตายพายเหมือนกัน แล้วก็แก่นมะขามนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไม้จันทร์อีกชั้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ฝังเหรียญ ครุฑ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม้มะเกลือนะครับ เป็นไม้มะเกลือเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็เหนียว นะครับ แต่ ข้อเสียก็คือมันแตกง่าย นะครับคำว่าแตกง่ายหมายถึงช่วงที่เราตัด มาใหม่ๆนะครับ ถ้าไม้ยังสดนะครับ ถ้าเราเอามาเก็บรักษาไว้ไม่ดีก็จะมีการเกิดอาการแตกลานแตกร้าว นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูแลให้ดีนะครับ ช่วงที่ไม้ยังไม่ค่อยแห้ง นะครับ เวลาทำก็ต้องเก็บ นะครับทำไปเก็บรอยแตกไปนะครับ อันนี้คือข้อเสียของไม้มะเกลือ นะครับ แต่สีเขาจะดำสนิทแบบนี้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงแก่นมะเกลือนะครับ อันนี้คือแก่นมะเกลือ นะครับ ตัวนี้คือกระพี้มะเกลือนะครับ ตัวแท่นที่ผมจะให้ดูชัดๆนะครับ ระหว่างกระพี้กับแก่น นะครับ มีการเจาะรูนะครับที่ด้ามด้วยนะครับ เพื่อที่จะโรยเชือกนะครับ เพราะ เราทำตามลูกค้าสั่งนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนก็สั่งมาช่างก็ทำตามลูกค้าสั่ง ทุกชิ้นงาน นะครับ ทุกชิ้นงานที่ ช่างนำมาลงคลิป นะครับ เป็นงานสั่งทั้งหมดนะครับ ช่างไม่ได้ทำออกมาเพื่อที่จะเอามาลงคลิปโปรโมทขายหรืออะไรนะครับ ผมขอทำความเข้าใจกับ FC กับลูกค้าด้วย นะครับ ช่างไม่ได้เอามาเสนอขายนะครับ เพียงแค่นำมา อธิบายนะครับ ให้ความรู้กันนะครับ กับ ผู้ที่สนใจในอาชีพทางช่างแนวนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็จะส่งให้กับลูกค้าทันทีนะครับ จะไม่มีงานค้างอยู่ ที่บ้านของช่างเลยนะครับ เดี๋ยวดูชมใบกันนะครับ นิดเดียวนะครับ กดนิดเดียว เล่มนี้ก็จะพิเศษนิดนึง นะครับก็คาดว่าน่าจะ เป็น เล่มแรกและก็เล่มเดียวนะครับ คาดว่าในปีนี้นะครับ เหลืออีก 3-4 เดือนจะมีอีกหรือไม่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเฉพาะในปีนี้เพิ่งจะทำเป็นเล่มแรก นะครับสำหรับมีดที่ตอกลาย นะครับ เป็นทรงมีดของสุโขทัยนะครับ ตอกลาย ตอกด้วยมือนะครับตอกด้วยมือนะครับไม่ใช่ใช้เครื่อง CNC นะครับเป็นการตอกลายด้วยมือ เป็นลาย พญาครุฑ นะครับทั้งสองข้าง นะครับ ผสมผสานกับลายไทยลายกนกลายต่างๆลายเครือวันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีพญานาคอยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับก็จะมีด้านหางของพญานาค นะครับเป็นลายกนกลายไทยขึ้นไปหา มือของพญาครุฑ นะครับจับ ไว้ นะครับ จะประมาณแบบนี้ นะครับใบมีด9นิ้วนะครับใบมีดยาว9นิ้ว นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเล่มนี้ ไม้มะเกลือนะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ก็9นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราชมปลอกชมด้ามก่อน นะครับอันนี้เป็นไม้พยุงดำไฟเลยนะครับ ซึ่งจะติดไฟ อยู่ด้านบนนะครับสีแดงจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะออกสีน้ำตาลเข้มนะครับไม่ดำมากนะครับสีน้ำตาลเข้ม นะครับคล้ายๆเมล็ดมะขาม นะครับหรือว่าสีโค้กอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ดำสนิทมาก นะครับจะไม่ค่อยเหมือนด้ามนะครับด้ามจะออกดำกว่า นะครับก็เหมือนกันนะครับด้ามก็ออกมาในสไตล์เดียวกันนะครับแกะลาย checkered ปลอกคอเป็นปลอกคอหล่อทองเหลืองลายดอก พุดตาลนะครับ ดอกพิกุลเล็กไอ้ดอกพิกุลใหญ่นะครับไม่ใช่ดอกพุดตาลเป็นดอกพิกุลใหญ่ นะครับเป็นของค่ายมหาชน นะครับ ตัว ฝักนะครับก็ยกซุ้มแกะลายเหมือนกับเล่มไม้มะเกลือสักครู่ นะครับเพราะใบมีดขนาดเท่ากันนะครับจะทำ ลักษณะคล้ายๆกัน นะครับถ้าเปรียบเทียบกันแล้วสีจะต่างกันมาก นะครับระหว่างไม้มะเกลือกับพยุงดำ นะครับ แต่บางชิ้นนะครับพยุงบางชิ้นถ้าดำก็ดำกว่านี้ก็มีนะครับดำสนิทเลยก็มี นะครับ อันนี้มันจะออกในแนวของเป็นดำไฟนะครับซึ่งมีสีแดงติดอยู่ นะครับ ดูด้านในนะครับ เป็นใบมีดขนาด9นิ้วเหมือนกันนะครับเล่มนี้9นิ้วเหมือนกัน นะครับมี ตอกลายที่แนวสันด้านบนนี้ นะครับนิดหน่อย นะครับเพื่อความสวยงาม นะครับ อันนี้ก็ต่อท้ายด้ามด้วยอันนี้เป็นขนุนตายพายนะครับ แล้วก็ มะขาม นะครับแล้วก็ไม้จันเหมือนกันนะครับเหมือนกันทั้ง3เล่ม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากจะ ถือโอกาสแนะนำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ FC ถามมาเมื่อเร็วๆนี้เลยนะครับที่เวลาเข้าด้าม นะครับปัญหาเรื่องการเข้าด้ามเป็นปัญหาหลักของช่างที่ส่วนใหญ่จะเจอกัน นะครับเพราะว่าเวลาเจาะที่จะใส่กันลงไปนะครับคือเราจะเจาะ ไม่คงที่ไม่มาตรฐาน นะครับเจาะไปแล้วเอียงบ้างเฉียงบ้าง นะครับเวลาใส่กันลงไปก็ จะ คือหมายความว่าจะต้องมีการแก้กันอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเจาะนะครับต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับที่จะเจาะลงไปนะครับใช้สว่านดอกเล็กๆก่อน นะครับนำลงไปก่อนแล้วค่อยเอาไม้ ชิ้นเล็กๆนะครับไม้เสียบลูกชิ้นหรืออะไรก็ได้นะครับลองแหย่ลงไปดูว่า มันเอียงซ้ายเอียงขวาไหมนะครับขึ้นลง ล่างไหมนะครับขึ้นมาข้างบนเกินไปไหมอะไรแบบนี้นะครับ เราค่อยๆ ต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็ใช้ดอกสว่านไล่เบอร์ไปให้มันเบอร์ใหญ่สุด นะครับค่อยๆเอาใบดอกเล็กๆก่อนนะครับเอาดอกเล็กๆก่อนถึงจะไปหาดอกใหญ่นะครับแล้วก็เอามาแต่งช่วงตรงปากนะครับเพื่อที่จะใส่ กันลงไปให้ สนิทกับตัวปอก นะครับแล้วก็ออกมาก็จะต้องมาออกมาแนวนี้ นะครับคือสัน กับด้ามด้านบนจะต้องเสมอกันนะครับ จะต้องเสมอกัน คือขอบของปลอกตรงนี้ นะครับกับสันตรงนี้นะครับจะต้องเสมอกัน นะครับ นะครับจะต้องเสมอกันแบบนี้แล้วก็ พอเลยจากตัวปลอกลงมาแล้วนะครับก็จะต้อง ดูแล้วจะต้องเท่าๆกันด้วยนะครับเท่าๆกัน นะครับเราจะทำเป็นด้ามตรงก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเสมอ นะครับแนวตรงเหมือนกัน นะครับแต่ในสไตล์ของช่างช่างจะทำ ลักษณะด้ามโค้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องของการต่อด้ามนะครับ เล่มนี้นะครับด้ามเล่มนี้นะครับโค้งลงมากนะครับไม้มันจะเป็นลักษณะของรากไม้นะครับมันจะโค้งลงมามาก นะครับถ้าเราไม่ตัดต่อแบบนี้ นะครับมันก็จะดูไม่ค่อยสวยงามนะครับจับไม่ค่อยถนัดมากนัก นะครับแล้วก็ FC ก็ถามมาพอดีนะครับวันนั้น FC ก็ถามมาพอดีว่า อาจจะแก้ไขยังไงด้ามมันโค้งเกิน นะครับช่างก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำตรงนี้ซ้ำอีก นะครับความยาวของด้ามนะครับอยู่ที่ประมาณ5นิ้วครึ่ง นะครับ ทั้งหมดนะครับยาว5นิ้วครึ่งตั้งแต่ ด้านหน้าของปลอกคอจนถึงท้ายด้าม นะครับ5นิ้วครึ่งถึง6นิ้ว นะครับทีนี้มันโค้งมากนะครับโค้งลงไปเยอะนะครับโค้งลงมาจนถึงตำแหน่งประมาณตรงนี้เลยนะครับ แบบลักษณะโค้งอย่างนี้เลย นะครับ ถ้าเราก็ตัดออกนะครับเราตัดออก เหลือประมาณสัก3นิ้ว3นิ้ว4นิ้วนะครับ แล้วก็เอามาต่อ นะครับหาไม้มาต่อ นะครับแล้วก็ดัดมันขึ้นหมายความว่าเรามาแต่งให้มัน หายโค้งนะครับให้มันหมดโค้งที่นั่นที่เราไม่ต้องการนะครับเราก็จะแต่งได้ประมาณนี้หรือในกรณีที่ด้ามมันไม่โค้ง นะครับก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับใช้วิธีเดียวกัน ตัดแล้วก็ต่อแล้วก็ทำให้มันโค้ง ให้มัน งุ้มลงก็ได้หรือจะทำให้มัน ปลายแอนขึ้นแบบนี้ก็ได้ นะครับแล้วแต่นะครับเพราะว่าการต่อด้ามผมเคยอธิบายไปแล้วว่า มีอยู่ 2-3 เรื่องนะครับที่เราจะต้องต่อคือ 1 แก้ไขเรื่องด้าม โค้งด้ามไม่โค้งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้ามมันสั้นไปไม้สั้นไป นะครับเรามีไม้อยู่1ชิ้นแต่มันสั้นไปเราก็สามารถที่จะต่อได้ นะครับหรืออีกอย่างหนึ่ง เพื่อ เป็นมงคล นะครับสำหรับเจ้าของ โดยที่เจ้าของ นะครับโดยที่ลูกค้าสั่ง ว่าต้องการต่อด้วยไม้มงคล นะครับจะเป็นไม้อะไรเขาก็จะอาจจะบอกมาบ้างคร่าวๆหรือเราเป็นช่างเราก็อาจจะแนะนำเข้าไปว่ามีไม้อะไรบ้าง อย่างขนุนตายพายมะขามผงฟ้า ไม้จันทร์ ไม้เทพทาโรอะไรแบบนี้ครับไม้เป็นมงคล เราก็จะแนะนำลูกค้าไปว่าจะเอาไม้อะไรดี ลูกค้าก็อาจจะแล้วแต่ช่างเราก็ทำตามใจเรานะครับใส่ไปสัก 2-3 ชนิด นะครับมันเป็นองค์ประกอบของการทำด้าม นะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้ นะครับ ส่วนตัวแท่นนะครับอันนี้คือ แท่นวางนะครับที่ช่างบอกไปเมื่อสักครู่อันนี้คือไม้มะเกลือเหมือนกัน นะครับแต่เป็นส่วนกระพี้ นะครับเป็นส่วนกระพี้ของมะเกลือ ถ้าไม่ได้เคลือบเงาสีจะประมาณนี้ครับ อันนี้คือสีไม่ได้ผ่านการเคลือบเงาเลยนะครับ ด้านล่างของฐาน นะครับพอเคลือบเงาแล้วก็จะออกมาสีประมาณนี้คือจะออก สี ดำนะครับ เทาดำ นะครับ แล้วก็ ต่อด้วย ไม้มะขามนะครับอันนี้เป็นไม้มะขามนะครับมะขาม เชื้อรา นะครับ เป็นเชื้อราที่ เราตั้งใจทำจะให้มันเป็นเชื้อรานะครับ คือเอาไม้ มะขามสดๆนะครับ มาทิ้งไว้นะครับ โดยใช้ผ้าคลุมบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ ฉีดน้ำรดน้ำอยู่บ่อยๆนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็ไม่ต้องไปทำอะไรมาก นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งอาจจะครึ่งปีหรือว่าปีหนึ่ง นะครับ แล้วก็เอามาผ่ามันก็จะเป็นเชื้อราแบบนี้ นะครับ ส่วนตัวขาตั้งนะครับ เป็นไม้จัน นะครับ เป็นไม้จัน นะครับ ชุดนี้เป็นของ ท่านเส นะครับ ท่านทหารนา ผู้พันนะครับท่านทำงานอยู่ ตอนนี้ท่านอยู่ชายแดนนะครับ ชายแดนที่กำลังมีปัญหาอยู่นะครับ ชายแดนเขมร นะครับ ท่านก็สั่งงานมาหลายชิ้นแล้วนะครับ ชุดนี้ก็สั่งเป็นมีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีด เหน็บใบตอกลายกับไม้มะเกลือนี้นะครับ พร้อมกับที่ตั้งโชว์ นะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วท่านรับไปที่ตั้งโชว์ แล้วก็ท่านยังมี โคมแฝกอยู่อีกอันนึงนะครับ ยังไม่มีที่วางก็จะทำที่วางไปสองชั้นนะครับ อันบนนี้ก็คือวางมีด นะครับ อันบนนี้ก็จะวางมีดวางในลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชั้นล่างก็จะไปวางโคมแฝก นะครับ จะประมาณนี้ นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวชมอีกอันนึง อีกชิ้นนึงเป็นแท่นตั้งได้3ชิ้นงานนะครับ อันนี้ตั้งได้2ชิ้นงาน นะครับ ตรงฐานนะครับ เราฝังนะครับ เราเจาะฝังนะครับ เจาะลึกไป ประมาณ1 เซนครึ่งนะครับ แล้วก็ฝังฐานลงไปใส่กาวนะครับ ไม่ได้ใส่ตะปูเกลียว นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ เป็นไม้ชุดเดียวกันนะครับ เป็น มะเกลือเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น มะขามเชื้อราเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตัว ขาตั้งนะครับ ก็เป็น ไม้จันเหมือนกันนะครับ อันนี้วางได้3ชิ้นงานนะครับ พอดี ของหลวงพ่อนะครับ ที่อยู่อำนาจเจริญที่สั่งมีดแล่เล่มนี้ นะครับครั้งที่แล้วท่านสั่งขาตั้งไปด้วยนะครับ แล้วก็เกิดการเสียหายระหว่างการขนส่ง นะครับ ครั้งที่แล้วทำให้ท่านไปเป็นแบบ วาง2ชิ้น 2ชิ้นแบบนี้นะครับ ตรงนี้หักเลยนะครับ ตรงคอนี่หัก นะครับ ตรงคอนี้หัก นะครับ ขนาดช่างแพ็คว่าแพ็คดีแล้วนะครับ คือ อัดโฟมอัดกันกระแทกคืออย่างดีแล้วนะครับ หลวงพ่อท่านก็แกะเปิด ถ่ายคลิปให้ดูสดๆเลยว่าของถึงแล้วแกะให้ดู นะครับ พอเห็นชิ้นงานก็ตรงนี้หัก นะครับ ก็เลยบอกให้หลวงพ่อว่าไม่ต้อง ส่งกลับ นะครับจะตอนแรกจะให้หลวงพ่อส่งกลับมาแก้ไขคือหมายความว่าส่งตัวเสียดายไม้ฐานนะครับ อันนั้นเป็นไม้ประดู่นะครับ ตัวเก่าเป็นไม้ประดู่ นะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่เรามาทำครับ จะเป็นไม้หนาพอสมควรนะครับ หนาประมาณ2 นิ้วนะครับ แล้วเราก็ เป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับ เราก็ค่อนข้างจะเสียดายเหมือนกัน นะครับ แต่ก็ มันเป็นภาระนะครับ ที่จะต้องแพ็คต้องส่งกลับอีกก็เลย บอกหลวงพ่อไม่ต้องส่งเดี๋ยวผมทำให้ใหม่ นะครับ ก็มาทำอันนี้ให้ใหม่ เปลี่ยนจาก2 ชั้นเป็น3 ชั้น นะครับ เพราะว่าหลวงพ่อสั่งงานไป มี3 ชิ้นแล้วนะครับ มีขวานนะครับ ด้านบนนี้ก็จะไปตั้งขวานนะครับ แล้วก็จะไปตั้งวางคมแฝกเหมือนกันนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นขวาน แล้วก็มีดแล่ก็จะเอาไว้อันล่าง นะครับ มีดแล่ก็จะใส่ได้ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับที่จะ รีวิวให้ได้ชมนะครับ แต่เห็นจับคมแฝกอันนี้ ไปมาไปมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง นะครับ อันนี้เป็นส่วนรากของไม้พยุงเลยนะครับ ทั้งท่อน แบบนี้เลย นะครับ จะทำเป็นโคมแฝก นะครับที่จะขึ้นงานชุดต่อไปนะโคมแฝกมี2อันนะครับ แต่อีกอันนึงยังไม่เป็นรูปร่างนะครับ ตีเหลี่ยมไว้เฉยๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มแกะแล้วนะครับ คือลักษณะโค้งเราเอาตามโค้งของไม้เลยนะครับ คือจะจับถนัดหรือไม่ถนัดเราไม่ได้สนใจตรงนั้นมากมายนักนะครับ เพราะว่า เราทำงานในเน้นของเรื่องการสะสม นะครับ อาจจะเป็นโคมแฝกที่ดูแปลก ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะมีการแกะลาย checker นะครับ ตามด้านข้างของ ตัวโคมแฝก นะครับ ทั้งสี่เหลี่ยมทั้งสี่ด้าน นะครับด้านบนนี้เราก็จะแกะลาย checker เริ่มลงมือแกะแล้ว นะครับ ลงมือแกะบ้างแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างของด้ามตรงนี้เราก็แกะเป็นลายกันลื่นไว้ เหมือนกัน นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชุดต่อไป นะครับ อาจจะรีวิวในช่วงเริ่มทำเลยนะครับ พอดีช่วงนี้ช่างไม่ค่อยจะสบายนะครับ คือสุขภาพไม่ค่อยจะดี นะครับ สุขภาพไม่ค่อยจะดีก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิป นะครับทำคลิปก็ เป็นคลิปสั้นซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็เหนื่อยนะครับ ก็ มานั่งพูดนั่งรีวิวงานแค่นี้ยังรู้สึกเหนื่อยหอบ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทั้ง FC ผู้ติดตามแล้วก็ ลูกค้านะครับที่สนับสนุน ชิ้นงานผลงานกันมา ยาวนานนะครับ ช่างทำมา 10 ปีแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ